รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงค์ พูตระกูล นายตำรวจนักวิชาการผู้ซึ่งสร้างผลงานให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติไว้มากมาย ท่านเป็นผู้ที่มีอุดมการณ์และความตั้งใจ ที่จะพัฒนาวงการสีกากีสู่การปฏิรูประบบงานตำรวจ นอกจากนั้น ท่านยังมีบทบาทเป็นนักวิชาการที่ให้ความรู้และแนวคิดทางด้านอาชญาวิทยา กับการนำไปใช้แก้ไขปัญหาอาชญากรรมและปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
แอบรักแอบ
ทุกวันนี้พวกเราจะรู้จักท่านเป็นอย่างดีในฐานะนักวิชาการรับเชิญในรายการต่างๆ ที่เชิญท่านมาให้ความรู้ทางด้านวิชาการเกี่ยวกับคดีต่างๆที่สังคมกำลังให้ความสนใจ
ใจเจ้ามนมอง
การวางตัวที่สุขุมและสุภาพ การเลือกคำพูดอย่างรอบคอบและระมัดระวัง การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและเข้าใจง่าย ประกอบกับการวิเคราะห์ด้วยเหตุผลอย่างเป็นกลาง ทำให้ทุกความคิดเห็นของท่านมีน้ำหนักมีคุณค่าและน่าเชื่อถือ
โอ้อนิจจา
ในคลิปนี้ อาจารย์โต้งฝากข้อคิดถึงท่านนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับภาวะความเป็นผู้นำ
ใจข้าพอจะเข้าใจ
สิ่งหนึ่งที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะองค์กรรัฐเอกชนรัฐวิสาหกิจ องค์กรมหาชนการบริหารงานก็ตาม
ครับ
ภาวะผู้นำกล้าคิดกล้าตัดสินใจเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน
อืม ครับ
หมายความว่าถ้าตัดสินใจแบบนี้ไปแล้วเนี่ย วันหนึ่งตัวเองต้องพ้นจากตำแหน่งไปก็ต้องทำ
อืม
เพื่อประโยชน์ของคนส่วนรวม
ครับ
ตรงนี้ครับ
อืม ๆ
ท่านเป็นถือเป็นผู้บัญชา
อืม
ขององค์กรตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
เพราะท่านเป็นประธาน กรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติและประธานกรรมการข้าราชการตำรวจ
ครับ
ซึ่งดูทั้งเรื่องนโยบายและดูทั้งเรื่องกลไกการบริหารงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า แนวทางวิธีการของท่านในการที่จะมาทำให้เรื่องนี้ ไม่เกิดเป็นความขัดแย้งมากขึ้น ก็คงต้องขึ้นอยู่กับ วิธีการคิด
อืม
ความเข้าใจในเนื้องานขององค์กรตำรวจ
ครับ
แล้วก็การตัดสินใจของท่านแล้วล่ะครับว่าท่านมองเรื่องเหล่านี้ว่าเป็นอย่างไร
อืม ครับ
แต่ผมเชื่อว่าแน่นอนครับท่านคงปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ เพราะก็อย่างที่เรียนไปท่านเป็นผู้บัญชาโดยตรงฮะ
อืม
การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยหลักสำคัญคือความโปร่งใส
ครับ
หลักธรรมาภิบาลความถูกต้องชอบธรรมหมายความว่า ผู้มีอำนาจอะไรก็ตามในการตัดสินใจ เช่นจะหยิบยกใครไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านต่อไปเนี่ย
ครับ
ต้องอธิบายได้
อืม
ว่าทำไมถึงเป็นคนนี้ไม่เป็นคนก่อนหน้านี้หนึ่ง
อืม
สอง สาม
ครับ
และตรงนี้จะเป็นบรรทัดฐานไงครับสำหรับการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านต่อไปซึ่งใช้กฎหมายฉบับนี้
ครับ
ความน่ากังวลคือตรงนี้ไง
อืม
อย่างที่ผมได้เรียนอยู่เสมอว่าถ้าตราบใดยังเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ย องค์กรตำรวจก็ยังจะเละอยู่แบบนี้
ครับ
และเพราะอะไรครับก็เพราะว่ายังขึ้นอยู่กับการเมืองและการเมืองก็ยังมาคุมอยู่อย่างนี้เพราะคิดว่า
อืม
คนจะหยิบก็คือนายก
ครับ
นายกก็มองว่าคนเนี้ยหยิบขึ้นมาแล้วจะได้ได้ประโยชน์ด้วยไม่ว่าจะเป็นได้ประโยชน์ในแง่เสถียรภาพของรัฐบาล
อืม ครับ
ได้ประโยชน์อะไรต่างตอบแทนเบื้องหลังซึ่งเราไม่รู้นะครับ
อืม
ตรงนี้เขาเรียกความโปร่งใสครับเวลาอธิบายไม่ได้ก็เลยเกิดปัญหาตามมาเป็นระนาบเลยนะเออระนาวแล้ว
ครับ อา ครับ
ตามมาเยอะเลย
อา
คำถามคือ แล้วถ้ายังไม่ทำอะไรต่อไปผู้บัญชาการตำรวจท่านต่อไปท่านต่อไปปีนี้
ครับ
ที่มีการเลือกเนี่ย มีหลักเกณฑ์ชัดเจนอย่างไรล่ะครับท่านผบนั้นจะเกษียณปีนี้
ครับ
ท่านรองโจ๊กจะเป็นแคนดิเดตลำดับหนึ่งแต่ก็มาดูว่าท่านนายกจะเสนอชื่อท่านรองโจ๊ก
อืมใช่
อีกหรือไม่ใช่ไหมครับตามกฎหมายนะครับ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เออ
อันนี้เราเข้าใจตรงกันเพราะปีที่แล้ว
แน่นอน
ท่านก็อาวุโสลำดับเหนือกว่า
ก็
ใช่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 
นะครับ ตรงนี้เราเข้าใจว่าเป็นข้อเท็จจริงที่เห็นตรงกันนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ผมเนี่ยพูดมาหลายรายการก่อนนั้นเนี่ย
เออ
ปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่รับคำชี้แจงจากท่านนายกนะฮะทำไมท่านถึงตัดสินใจ ไปเลือกอาวุโสลำดับที่สี่ไง
ครับ
เพราะก็จะเป็นข้อมูลทางวิชาการในแง่ของการปฏิรูปตำรวจ
ใช่
ถูกไหมครับ
อืม